สวัสดีครับ พวกเรา Mad Monkey
สวัสดีครับ ผมไทแทน Mad Monkeys ครับ
ใจไวอย่างลิงเจอใครปิ๊งปิ๊งไว ยิ่งได้เจอคนที่น่ารักสุดๆให้เต็มห้าว่าจะเข้าไปจีบ
เขาว่าผมซ่าครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมซ่ากว่าที่เขาคิดอีกครับ เห็นผมซนๆอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นเด็กที่เชื่อฟังผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ครับ แมนแมนแฟนคนเดียวครับผม สเปคสาวก็ชอบคนน่ารักครับ ชอบคนที่ active มีอะไรทำตลอดเวลา เพราะผมก็เป็นคน active ครับ ถ้าผม active อยู่คนเดียวเดี๋ยวเขาจะงงเอ้ยไอ้นี่เป็นบ้าอะไรทำไมพูดอยู่คนเดียว ผมก็ชอบผู้หญิงที่มาแข่งกันคุยได้อะไรอย่างนี้
เห็นแล้วชอบไปหมดเจอใครก็รักไปหมด
ผมก็เล่นเครื่องดนตรีได้ 5 อย่างครับผม แต่หลักๆแล้วก็มีเปียโนกับไวโอลินครับ ซึ่งเรียนมาตั้งแต่ 3-4 ขวบครับผม อีก 3 อย่างคือกีตาร์ครับ แล้วก็กลอง แล้วก็ยูคูเลเล่ครับผม ครับผมฉายาที่เพื่อนๆชอบเรียกผมนะครับ ก็คือ Tron ครับผม เพราะว่าผมเคยดูหนังเรื่อง Transformer ครับ แล้วมันจะมี Megatron อะไรอย่างนี้ แล้วชื่อผมก็มีไทแทน ผมเลยเคยตั้งชื่อ Facebook ตอนเด็กๆว่าไทแทนทรอน แล้วเพื่อนก็เลยเรียกว่าทรอนทรอนทรอน แล้วก็พอมีหนังเรื่องทรอนออกมาเพื่อนก็ยิ่งเรียกเลยทรอนทรอนทรอนอะไรอย่างนี้ครับ งานอดิเรกครับผมก็ชอบเล่นบอลครับผมเลิกเรียนทุกวันก็เล่นครับ เล่นถึงดำขนาดนี้ครับผมแล้วก็โดนพี่ๆว่าครับว่าไทแทนดำขึ้นมาก ไปเตะบอลทำไม ผมก็เคยไปแข่งฟุตบอลแล้วก็กรีฑาที่ประเทศเวียดนามครับผมแล้วก็ไปแข่งที่ภูเก็ตมาครับผมแล้วก็ได้เหรียญที่ 2 กับที่ 3 มาครับแล้วก็ได้ที่ 1 มาครับในกรีฑาครับผม ผมคิดว่าพวกเรา Mad Monkeys ครับก็ เหมือนกันตรงที่ซนแล้วก็มีมุกอะไรอย่างนี้ครับผมว่าคงไม่มีคำไหนที่อธิบายพวกเราได้มากกว่าคำว่าลิงแล้วครับผม ก็คือเหมือนลิงเลยครับผมแต่เป็นคนครับไม่ใช่ลิงครับ
เห็นแล้วชอบไปหมดเจอใครก็รักไปหมดเหมือนต้องมนต์สะกดโอยโอยใจแตกอีกแล้ว
พบกับพวกเราตลอดทั้งเดือนเลย เลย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